สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
มีลูกค้าหนึ่งคนแล้ว
วันนี้เราเปิดร้านแล้วจ้า
<laughs> เราจะมาซื้ออะไรคะหนู
เอาไหนดีคะอันนี้อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้อันนี้
แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เอา
ที่
มี
นี
เดี๋ยว่ยังไม่แนะนำเลย
อันนี้คือ
เอา มีอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้อันนี้
คืออะไรล่ะเรียงมาดี
มีขนมนะคะ
ชื่ออะไร
ไม่ใช่ดีละของเล่น ไม่ใช่ขนม
อืม
นี่นะคะ ของเล่นอุลตร้าแมนไทกะ
อันนี้คืออะไร
อุลตร้าแมนอ๋อ
เอาอันไหน
อะไรก็ไม่รู้
ไหน
ที่ใส่พวงกุญแจ
เอาอันนี้ดีกว่า
พวงกุญแจอุลตร้าแมนไททัน
อืม
กุญแจพวงกุญแจแมนไทกะ
อืม
พวงกุญแจอุลตร้าแมนวูบัก
เอาตัง
นี่อะไรครับ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตังก็ขายจ้า
จำไม่ได้อะไรเวบุ๊กอะไรสักอย่างเลย
ตัง
อืม
ดาบ
ดับอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดาบอาคิเรกะ
เอออันนี้อะไรลูก
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตังไป
จำไม่ได้หรอ
คุณเขาเดี๋ยวไปแล้ว
จำไม่ได้มงกุลไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ดูนานแล้ว มงกุลว่าของมันน่าจะถูกแหละ
เอาแจกตัง
หืม
ของมันน่าจะถูกอะเพราะว่าเรื่องมันจบไปแล้ว แถมจบไปนานด้วย
อ๋อลองให้ดูสิ
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูไหม เล่นให้ดู เล่นอย่างนี้ไหมล่ะ ดาบอาคิเรกะ มาเดี๋ยวเล่นให้ดู
เจ็บมาก
มันต้องใส่อันนั้นเหรอ
ใส่อย่างนี้ด้วย
เอ้าหนูเป็นไร ฟังดูสิคะพี่โมจะเล่นอะไรให้ดูเนี่ย
คุณช่วยฝา
อือหือ
เอาอันใหม่
ในเรื่องอะไรลูก
มาร์คไรเดอร์เซเบอร์
นี่ดีกว่า
หรอ
ของอย่างหมดแล้ว ของอย่าง มาคุณเจ๊เรียกอะไรเอ่ยคะ
แม่ ต่อไปถ้าไม่ตาย
อืม
ไม่เอาสองอันนะคะ
ต่อไปถ้าไม่ตาย
อืม
เอา
ตังไป
อ๋อ
ตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่มาหน่ะกดถ้าไม่ตายให้อ่ะ
ตัง ตัง ให้นี่ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละถ้าไม่ตาย
เอาตัง
เอาตังไปอ่ะ
โอเค เอาตังค่ะ
อะไรคนนี้ก็จะซื้ออย่างเดียวเลย
ดูนะ
หืม
ไปก่อนนะคะ
เอาบุ๊กไปเชื่อมต่อกับตรงนี้เห็นตรงนี้ไหม
อืม
เห็นตรงนี้ปะ
อร่อ
อ่า
เอาสองตรงนี้เชื่อม
ย
ครับ
ต่อกัน ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็กดตรงเนี้ย
อืม
มีอีกอันอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้
อืม
เห็นตรงนี้ปะ
เห็นครับ
เอาไปใส่ตรงนี้
เอา
หมดแล้วค่ะ
อันนี้จะรู้ว่าไหนเป็นอันไหน ไข่เค็มด้วยค่ะ
แล้วอันต่อไปเล่นยังไงอันต่อไปเล่นยังไงลูก
อุลตร้าแมนเนาะ
ไม่เกิดแล้ว
อุลตร้าแมนใช่บ่ อุลตร้าแมนใช่บ่เดี๋ยวพี่ทายกัน แป๊บเดียวเกลพี่รีวิวของก่อน อุลตร้าแมนใช่บ่ต่อไปอะ มา อย่างแรกเราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปเลย ด้วย
แต่ว่ามันดานนี้
เปิดเทอมนี้ยังเนี่ย
ยังเปิดนะ แต่ว่ามันสำคัญ
เปิดแล้ว
มันดี
ให้เรานะครับกดตรงนี้เห็นตรงนี้ปะ
แต่ว่ามันเปิดนะ
ครับ แปลงร่างเหรอแปลงร่างเป็นอะไรเหรอ
อันแรก เป็นอุลตร้าแมนวอล์กอุลตร้าแมนออก
อืม อือหือ แค่เอาเสียบแค่เอา แปะกันน่ะเหรอ
เออทำอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปนะ
ลูกคุณใส่ให้หนูหน่อย
อ๋อบอก
ลูกคุณใส่ให้หนู
เห็นอุลตร้าแมนไทกะไหม
อันไหน
หยิบอันตรงกลางมาก่อน
อืม
นี่
อ๋อแค่จับอย่างนั้นน่ะเหรอ มันก็แปลงได้
แม่อันนี้อาจจะ มันอาจจะรีวิวนานหน่อยนะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรครับ ต่อไปอ่ะ
ถ้าเกิดทำใหม่ถ้าเกิดทำอีกอ่ะ มันจะเป็นท่าไม้ตาย
อืม
เนี่ยถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยอีกอ่ะมันจะเป็นท่าไม้ตาย
อืม
ของฉันมาก ของฉัน
ท่าไม้ตายของไทกะต่อไปเอาอุลตร้าแมนวูมะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สีฟ้า
สวัสดี
อ๋อแสงสีฟ้าเมื่อกี้แสงสีแดง
ใช่
อืม
นี่
ต่อไปนะ
อันไหน
ถ้าเกิดเราทำอีกอะ
นี่เด็ก ตัง
ต่อไปมันจะเป็นท่าไม้ตาย ของวูมะ
เลยมาก บอก
ต่อไป เป็นอุลตร้าแมนอ่ะจะทำ ต่อไปเป็นอันนี้ อุลตร้าแมนทัส
ถุงอันลอยไป
ให้ทายเป็นสีอะไร
เลย
สีม่วง
พิษ
สีอะไรอ่ะ
ถุงอันน้า
อ่ะทายก่อนทายก่อนผิดไม่เป็นไร
สีเหลือง
ดูนะ
สีเหลืองเอ้ยสีเขียว
เขียว
เกิดอะไรขึ้น
ต่อไปถ้าเกิด
ไททันเหรอ
เราทำอีกอะ
อืม
มันก็จะเป็นท่าไม้ตาย
อืม
กดแล้วค่ะ หมด ยิ่ง
อ่ะเอาทิ้งเอามา เฮ้ยเหนื่อยใจคนนี้จริงๆ
กินอะไรกินอะไรของเขา
ไอติมค่ะ
อ๋อไอติมเหรอ
ใช่
ส่วนอันนี้นะครับคือ พวงกุญแจของอุลตร้าแมนไทกะ ใส่ตรงนี้นะ อุมะใส่ตรงนี้
ช่วยด้วย
ไททันใส่ตรงนี้
อื
นี่เป็นพวงกุญแจเลย
ม
อยากเล่นสนามเด็กเล่น
ถ้าเกิดเราอยากใช้เราก็แค่ทำแบบนี้แล้วก็
อยากเล่นสนามเด็กเล่น
เหมือนเดิมอ่ะ เนี่ย แล้วก็ใส่แค่นี้
อืมโอเค
นี่คือที่พกพา
เล่นสนามเด็กเล่น อยากเล่น
ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวของ เล่นกระเด้นเป็น
ของเล่นพี่โมกุลตั้งแต่กี่ปีมาละ
หลายปีแล้วลูก
ไป
สามปีแล้ว มีอยู่ในคลิป มีอยู่ในคลิปใช่ไหมลูกคลิปตอน3 ปีที่แล้วโมกุลเคยรีวิวไว้อยู่
เคยรีวิวมาแล้วแต
วันนี้แกะ
่ตอนนั้นมันตอนเด็กคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนนั้นมัน
อืม
อยากเล่นเครื่องเล่น
ตอนเด็ก อ่ะ เข้าเรื่อง มาเข้าเรื่องเลย
เขาเรื่องอะไร
โอเค
เขาเรื่องอะไรอ่ะ
เอาก็ที่ไม่เกี่ยวก็ที่โมกุลขายของไงยังไม่เข้าเลย
อืมอ่ะ เอา
สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะซื้ออะไรคะ
วันนี้ ยังไข่โคไรหยอกองหญิงขนมค่ะ วันนี้ต้องไข่ขนมค่ะ วันนี้ร่วงอวติม ปีบนี่อัม โคลาก็ได้
ไอติมเหรอคะน่ะ เท่าไหร่ล่ะ
200
ชิมนี่บาย
200จ่ายตังค่ะ
โอเค
หนูรู้จักไหม200ไปแบงค์อะไรบ้างอะ
ไปนะ
ไปนะไปเลย คนขายเหมือนเยียวยาแต่มันจะเล่นเองอะคนขายอะ จริงนะแม่คนขายจะเล่นเองอะ
อุ้ยปวดฟัน
อืม หนูกินไอติมไงคะหนูก็เลยปวดฟันนะเห็นไหม
โอ๊ย
หาคุณหมอแล้ว เป็นไรคะ
โอเค หนูเป็นอาการช่วยด้วย
อาการอะไรอาการอะไร
อาการเป็นผู้ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องหรือปวดฟัน
ปวดฟันแล้วก็กินลูกอมเข้าไป
เราแปรงฟันกันนะ อ่ะแปรงสีฟันนะ
โอเค ครับ
แปรงกัน
เสร็จแล้วเย้
เฮ้ย เฮ้ยซองอะไรอ่ะเจ้าตัวร้ายเหรอ
เอ้ยอยาก เล่นขนมเด็กเล่น อยากเล่นขนมเด็กเล่น
ที่ไหนอ่ะ
อยากเล่น นี่อยากเล่นนี่
อ่ะเรามาลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
แล้ววันนี้เราจะมาลากัน
รีวิวอีกใหม่
พรุ่งนี้เรารีวิวใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
จะมาสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเกียวมาบ๊ายบาย แม่หันมา
บ๊ายบา ยค่ะ เรื่องค่ะ